ยายติ๋วก็ได้ต้มน้ำข้างหม้อเพราะว่ายายติ๋วเลาสิต้มเอาเด้อพี่น้องหัวนี่เราจะต้มบางคนก็กินดิบที่เราค้างน้ำไว้แล้ว ส่วนหัว Rote Bete กะ ลูกสาวเลาซื้อมาให้เพราะว่าไอ้พยาบาลเขาเจ้าปลูกไว้ให้ลูกขาย สั่งซื้อแล้วก็ลูกเพิ่นก็ขุดมาให้เลยพี่น้องนี่บัดนี้ยายติ๋วก็สิเอามาปอกเปลือก ปอกเปลือกแล้วก็ต้มเลยพี่น้องแซ่บผู้ใดเป็นความดันนี่หมอเพิ่นก็บอกว่าให้เอามาปั่นเป็นน้ำซับแหมพี่น้องแทนอันน้ำส้มปั่นแล้วก็ใส่ใส่ขิงนำจักหน่อยพี่น้องผู้ลางคนก็บีบบักนาวใส่จักหน่อยผู้ลางคนก็ปั่นใส่กล้วยเพราะว่ามันได้แก้ได้หลายโรคเพราะว่าสรรพคุณเขาน่ะหลายพี่น้องหัวไอ้ Rote Bete มามามาเบิ่งนำกันว่ายายติ๋วสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องนี่เราก็ได้เตรียมเขียงน้อยเรามาแล้วหัวนี่ต้องใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเห็นบ่ยามเราปาดออกมันสิเป็นลักษณะนี้แดง บางคนน่ะก็เอาไปเฮ็ดอันผสมเป็นอันสีเฮ็ดอาหารเด้อพี่น้องเพราะว่ามันแดงธรรมชาติถูกถือถุงมือก็แดงพี่น้องเห็นบ่คันผู้ใดกินได้ก็ดีพี่น้องดีสำหรับสุขภาพเราผู้ที่เป็นความดันน่ะพี่น้องซื้อมากินเด้อพี่น้องเฮาสิกินดิบหรือว่าเฮาสิเอาเข้าอบเฮาเฮ็ดอาหารอิหยังเฮ็ดได้หลายอย่างนี่สิก็เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้องต้มโอ้ยแซ่บพี่น้องเฮ็ดสลัดนี่แฮ่งแซ่บพี่น้องปั่นก็แซ่บปั่นเป็นน้ำผลไม้บ่แพงเด้อพี่น้องนี่ลูกสาวยายติ๋วซื้อมาจากนำมันหมู่เขาเฮ็ดงานโรงพยาบาลเขาก็ปลูกไว้ให้ลูกขายยายติ๋วก็ต้มประมาณยี่สิบนาทีพี่น้องมาเบิ่งนำกันน่าเห็นบ่พี่น้องน้ำก็แดงเด้พี่น้องนี่ก็สุกแล้วยายติ๋วก็สิปิดไฟ เอาไปเฮ็ดสลัดพี่น้องเอาไปหั่นแล้วเฮ็ดสลัดก็ไปหั่นผักอันสลัดแล้วก็ หั่นสลัดใส่ กัวเกิน ขอโทษพี่น้องบักแตงไหมพี่น้องหั่นสลัดหั่นแตงกวาแล้วก็เอาข้าวโพดใส่นำ แล้วแต่ความมักของแต่ละคนพี่น้องนี่ก็พอถ้าหั่นเสร็จแล้วก็ หั่นหัว Rote Bete ใส่พร้อมพี่น้อง ยายจิสิเอาน้ำให้เบิ่งก็สิตักน้ำให้เบิ่งพี่น้องนี่ คิดพ้ออันอันอยู่เมืองไทยไหมพี่น้องพี่น้องคิดพ้ออยู่เมืองไทยเฮ็ดน้ำหวานเย็นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำยายติ๋วก็บ่ถิ่มเด้พี่น้อง น้ำต้มมันหัว Rote Bete ยายติ๋วก็เอาน้ำมันมาไว้ถ้ากินพร้อมพี่น้องเห็นบ่ นี่เห็นบ่พี่น้องน้ำสีของเพิ่น น้ำสีแดงเวลาเวลาเฮาต้มจังซี่นะพี่น้องน้ำมันก็สิสีแดงหัวมันก็สีแดงแม่นบ่ล่ะพี่น้องนี่ หัวก็มีประโยชน์น้ำก็มีประโยชน์พี่น้องเห็นบ่น้ำยายติ๋วก็บ่เอาถิ่มยายติ๋วเก็บไว้ถ้ากินพี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วพี่น้องหรือว่าผู้ใดอยากเฮ็ดสูตรใดก็เฮ็ดไปพี่น้องอันนี้ก็คือของยายติ๋วเราลวกธรรมดาต้มธรรมดา เห็นบ่พี่น้อง น้ำก็มีประโยชน์บ่เอาถิ่มเด้ยายติ๋วบ่เอาถิ่มน้ำนะเฮาก็เอาไว้ถ้าดื่มได้ หัว Rote Bete เฮาก็กิน พี่น้อง บางคนน่ะก็กินก็ปากก็แดงได้แขวก็แดงเวลากัดนะกัดดิบๆนะ ขอโทษเด้อพี่น้องเวลาเฮามันการขับถ่ายเฮานี่ก็สีแดงคือกันเด้พี่น้อง แต่ว่ายายติ๋วมักยายติ๋วกินได้ทุกมื้อเลยหัวนี่พี่น้องกินแทนผักกินเป็นสลัดมันหวานแซ่บ สรรพคุณก็ให้พี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเข้าไปเปิดอันในอัน Google เบิ่ง Google เบิ่งว่าสรรพคุณมันมีอิหยังแหน่มันมันแก้หยังได้แหน่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ